ห้าตัว ต่อไปเราก็นำกระเทียมที่เราโขลกไว้นะครับ เอาลงไป เจียวกันเนาะ ครับเพื่อนๆก็อ่ามาถึงขั้นตอนการผัดนะครับ อันนี้คือ ปลาสลิด คั่วเกลือนะครับ ผมก็จะไม่ได้ใช้น้ำมันเนาะ เพราะว่ามันมีน้ำมันของทอดปลาอยู่แล้วนะครับ จากนั้นผมก็จะใส่ตัวนี้ลงไปเลย ตะไคร้แล้วก็รากผักชีนะครับ ลงไปก่อน ทำการผัดนะครับ ไม่หอมเลยนะ อันเนี้ย จากนั้นใส่ปลาลงไปครับ ตามด้วยกระเทียมเจียวนะครับ แล้วก็ผัด เราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลนะครับ น้ำตาลทรายเนาะ ใส่ไปเลย ผงปรุงรสนะครับ ซอสฝาเขียว แล้วก็ซีอิ๊วหวานนะครับเพื่อนๆซีอิ๊วดำแล้วเนาะ อันนี้คือเพิ่มสีสันนิดนึงนะ ผัดครับ โอเค แล้วก็ตามด้วยพริกแล้วก็ต้นหอมผักชีแล้วก็ใบมะกรูดนะครับลงไปเลย อันนี้คือเสร็จแล้วนะ อืม หอมมากๆเลยนะครับเพื่อนๆปลาสลิดมันก็มีกลิ่นเอกลักษณ์ของมันอยู่แล้วนะครับ ก็คือหอมปลาสลิดมากๆเลยนะครับ อ่า พอมาเข้ากับเครื่องเทศของเรานะครับ ก็จะหอมขึ้นไปอีกนะ วิธีการผัดเพื่อนๆก็ช้อนตรงตูดนี้ขึ้นมานะครับ แบบนี้เลยนะ อืม หอมมากๆเลยนะครับ โอเค ได้แค่นี้แล้วนะครับ ก็ขอปิดแก๊สเลยนะครับ เสร็จแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไป ตักเสิร์ฟกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ อันนี้ก็คือปลาสลิดคั่วเกลือนะครับเพื่อนๆ นี่ รสชาติผมชิมแล้วนะ ก็อร่อยเลยนะครับ แล้วปลาสลิดนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีเอกลักษณ์ของมันก็คือหอมมากๆเลยนะครับ กลิ่นหอมมากๆ ไม่คาวเลยนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงใครเพื่อนๆสนใจนะครับ ปลาสลิดนะครับ ที่เป็นแพ็คๆอะนะ มีทั้งหมดอยู่ห้าตัวนะครับเพื่อนๆ ห้าถึงหกตัวประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ ปลาตัวใหญ่มากๆเลยนะครับ เท่าฝ่ามือผมนั่นแหละ ตัวใหญ่มากๆเลยนะครับ ก็ยังไงก็ลองไปทำทานกันดูนะครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ